สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่ Roblox Tower Defense Simulator อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับเราจะมีพระเอกตัวใหม่ Tower นั่นก็คือ Turret Tower นั่นเองนะครับ ไอตัวนี้เนี่ยเราจะได้มาตอนเลเวล 60 นะครับ นี่เข้าไปดูที่รางวัลได้เลยนะครับ นี่เหรียญรางวัลนะครับเฮ้ยเลเวล 50 นะครับนี่ เราสามารถมาเคลมได้ที่นี่นะ ฟรีเลยนะครับเวล 50 ปุ๊บเนี่ยจะได้ตัวนี้มาฟรีเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูความสามารถกันดีกว่านะครับในเกมกันนะ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อรับชมเกมสนุกๆก่อนใครกดเลย เอาเลยตอนนี้ผมได้ด่านเล่นแล้วนะครับ ก็คือด่าน Crossroad เหมือนเดิมนะ วันนี้ก็ต้องลองดูนะครับว่าเจ้า Turret ของเราเนี่ยมันจะโหดสักแค่ไหน เป็นป้อมปืนเดียวที่เป็นป้อมปืนจริงๆนะ ในเกมนี้นะครับ ไป เอา มาทำไมเมื่อใจไม่มีให้กัน โอเคนะครับ ผมจะเล่นเป็น โมเทนนะครับ เพราะว่า เนี่ยอันกลางนี่นะครับ เพราะว่าผมกำลังเก็บตังค์ซื้อ skin ทองอยู่นะ เริ่มต้นจาก ผมก็จะวางตัวต้นเกมไปก่อนเลยนะครับ ก็คือเจ้าทหาร Soldier ของเรานั่นเองนะครับ อย่างเท่นะตอนนี้นะ skin เขาอย่างเท่นะครับ เป็นไง ไอคนนั้นมันทำอะไรนะ วางฟาร์มอ่ะ โอเค มันวางไปแล้วกันครับ จริงๆ เราก็วางได้นะ ฟาร์มวางไว้อันหนึ่งแล้วกัน wave แรกมาแล้วจ้า โอ้ นี่วาง2ฟาร์มเลยครับ เขาเอาตัวอะไรมาก็ไม่รู้นะ ยิงชิวๆนะ ตรงนี้นะ easy นะครับ ข้ามไปเลย wave รอครับ wave 2มา wave 1 wave 2นี่ easy อยู่นะครับ ไอตัว Soldier เราตัวเดียวยังไม่ต้อง up นะ สำหรับใครที่อยากจะ up level นะครับ นี่เราต้องดูดีๆนะครับ เลเวลแรกเนี่ยมันแค่เพิ่มระยะยิงนะครับ ถ้ามาถึง up เลยเนี่ยเราจะเสียตังค์ไป100ฟรีๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อย่าเพิ่ง up แล้วกันนะครับ เก็บไว้ก่อนนะ โอเค เห็นไหม ใน wave แรก wave 2นี่มันยัง easy อยู่นะครับ ก็รอ จริงๆจะไม่รอก็ได้นะ แต่ผมกลัวมันจะเยอะเกินแล้วมันจะล้นนะครับ รอวางฟาร์มนะครับ 3ตัวนี้น่าจะวางได้ กดไปเลย โอเคครับ วางฟาร์มมา โอเค wave 3ก็ยังเคลียร์ได้อยู่นะครับ ตัวเดียว Easy นะ ยังไม่ต้องไปอัพนะครับ เพราะว่ามันเพิ่มแค่ rank นะครับ แต่รอมีสัก600อ่ะค่อยอัพได้นะครับ แต่ถ้าตังค์ยังไม่ถึงก็ยังไม่ต้องไปอัพมันนะ โอเค วางเลย มา อุ้ยเขากดข้ามเหรอ ไหวเปล่า เบเบ้ ถ้าสมมติว่าไม่ไหวจริงนะครับ เราผมจะเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะ สำหรับทหารนะครับ ผมว่าเวฟนี้น่าจะเพิ่มตัวหนึ่งนะ เพิ่มไปแล้วกันนะครับ เพราะว่าเขาดันไปกดข้ามนะ มันทำให้เวฟมันชนกัน รีบรีบรีบ รีบเกิน ถ้าเขาไม่กดข้ามนะ ผมจะวางแค่ตัวเดียวนะ แล้วผมก็จะประหยัดไป300นะ เอามาอัพไป ฟาร์มได้นะครับ เขาเริ่มไปกดข้ามนะเมื่อกี้ เนี่ยถ้าเราจะกดข้ามเนี่ยรอไอ้พวกเนี้ย เวฟมันเดินมาถึงตรงนี้ค่อยกดข้ามทีหลัง อ่ะเนี่ยกดได้เลย นะครับ เพราะว่ามันจะยิงหมดพอดีก่อนที่เว็บใหม่จะมานะ โอเค เว็บนี้ก็สบายๆครับ ไม่ต้องอัพอะไร อ่ะมีตัง200อัพฟาร์มไปครับ เฮ้ยตัง290วางฟาร์ม ไม่ทันเฉย เป็นเกมนี้ชอบบั๊กเวลาวางของนะวางไม่ค่อยติดนะ ไม่รู้เป็นไร อ่ะ สบายสบายครับ จะไม่สบายอีกทีนึงก็ตอนเวฟที่13นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องรีบนะครับ รีบวางฟาร์มให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เวฟนี้ก็ยังได้อยู่นะ เวฟนี้ยังได้อยู่ครับ โอเค ตอนนี้ก็คือ อ่ะ ได้อยู่นะครับ สบายๆ ตอนนี้ผม อัพฟาร์มมาจำนวนหนึ่งแล้ว ทำให้ได้เงิน500ต่อ wave นะ โอ้นี่ คนแบกที่แท้ทรู หลุดไหม หลุดไป2ตัว ข้ามเว็บได้เลยครับถ้างั้น อ่ะหุ้ยกดอัพไม่ได้อีกแล้วเวรกรรม ชอบกดไม่ติดไม่รู้เป็นไร ปังปัง เรียบร้อยให้เว็บนี้ก็น่าจะผ่านง่ายๆนะ โอเคมี700ผมวางไว้ก่อนแล้วกันนะครับ มีอันไหนที่ยังไม่อัพไหม โอเค อ่ะผมวางอีกฟาร์มหนึ่งนะครับจะได้เป็น8อัน8ฟาร์ม ได้800โอเค อันนี้ wave ที่9แล้วนะครับต้องดูว่ามันมีตัวเลือดเยอะมาบ้าง ไม่มีนะ ถ้าไม่มีก็ผ่านนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะอัพเป็นไอ้นี่มา อัปเกรดมานะครับ เดี๋ยวจะมี wave ที่ประมาณ13นะครับที่จะมีตัวไอ้วิ่งเร็วๆอ่ะ ตัวที่จะต้องอัพเป็นเลเวล2นะครับ ไอ้พวกนี้เรายิงได้อยู่แล้วสบายๆอัพฟาร์มไปเลย เฮ้ย ผมอยากวาง turret แล้วแต่มัน 4,000 เลยนะ ถ้าเล่นคนเดียวป่านนี้คงได้วางไปแล้วนะ เฮ้ยมันวาง minigun มาว่ะ โอเคถ้างั้น ถ้ามัน minigun นี่ wave ที่10นะครับจะมีตัวเลือด100มานะ You have DJ อ่ะวาง DJ ก็ได้ เนี่ย DJ is in the house อัปเกรดให้ด้วยเป็นไง ตังเริ่มมาแล้วนะครับตอนนี้ตังเริ่มมาแล้ว งั้นเดี๋ยวผมจะ อัพสายเป็นอัพ DJ ไปก่อนแล้วกันนะครับ เฮ้ย ไม่เจ๋งว่ะ ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ยตัวนี้ เครื่องบินครับ เอ๊ะเครื่องบินมันบินยิงอย่างนี้เลยเหรอ ไม่เจ๋งว่ะ โอเค 1,700 ครับอัพดีเจเขาหน่อยแล้วกัน เนี่ยอัพไม่ได้อีกแล้วต้องมาเดินโอเค เฮ้ยดีว่ะ โคตรดีนะครับ โอ้โห สุดเลยตัวเนี้ย ของจริง 2,500 อัพดีเจไปครับ minigun ยิงตายหมด ผมไม่ต้องอัพอะไรทั้งนั้น โอเค 2,500 เฮ้ยโห วางเครื่องบินเนี่ยวะ เท่ว่ะ ผมอยากได้เฮลิคอปเตอร์ว่ะ มันยิงแรงเหมือนกันนะเนี่ย โอเคเลย ผมไปเร่งอัพดีเจให้เต็มก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ 4,000 แล้วอัพดีเจไปก่อน boost ดีเจ โอเค เร่งอัพ boost ดีเจให้เขาก่อนครับ โอเค นี่ผมว่าผมต้องวางตัวช่วยแล้วเนี่ย วางตัวช่วยมาหน่อยไหม ตัวนี้จะดีไหมครับ วางตรงนี้ <coughs> รีบอัพฟาร์มก่อนนะครับ จะได้ boost ดีเจให้เต็มนะครับ เฮ้ย ป้อมปืนเรามาแล้วนี่ อย่างเท่ damage เท่าไหร่ครับ damage 6เลยนะ โอเคครับ เดี๋ยวรอ รอบหน้านะ ผมน่าจะได้แล้ว ดีเจ เลเวลเต็ม โอ้แรงแรงกว่านะเนี่ย เฮลิคอปเตอร์อย่างเท่เลย โอ้ damage 6เลยครับตัวนี้ อ่ะ ผมอัพดีเจเวลเต็มครับ นี่อัพไม่ได้อะโอเค ต้องเดินไปอัพใกล้ๆ เอาละ ต่อไปก็ เป็นฟาร์มแล้วก็อัพเลเวลแล้วนะฮะ โอเค เย่ อัพไม่ได้อีกแล้วต้องเดินมาเอาใกล้ๆ โอเค ตอนนี้ damage 13นะครับแล้วก็ โอ้ยต้องอัพอีกเลเวลหนึ่งถึงจะมองเห็นนะ ถึงจะมีเรดาร์นะครับ โอเคอัพมาแล้วกันแล้ว ไม่ไหม ไอ้นี่มันดีเจโอเค แล้ว ตอนนี้ damage 13นะครับแล้วก็ยิงเร็วมาก แล้วก็ยิงไกลด้วยนะครับ สามารถยิงตัวที่แบบเป็นตัวสีดำพวกนี้ได้ด้วยนะ โอเคครับ โอ้โหดูดิยิงโคตรแรง turret นะครับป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 ับ ยิงออกทีละ2นัด โอเค 5,000แล้วตัง อัพไปก่อนแล้วกันนะครับอัพฟาร์มให้เต็มเต็มไปนะ ฟาร์มคุณเขาใกล้เต็มแล้ว ปังปังปัง ดอกเดียวหาย โอเค นี่กดค่ามั่ม <coughs> ได้อยู่แล้วครับ เอาฟาร์มให้เต็ม โอ้โห commander นะครับยิงอย่างเร็ว โอเค เน้นอัพฟาร์มให้เต็มก่อนนะครับ โอเคอันนี้เราขายทิ้งได้เลย สบาย <laughs> กลายเป็นเขาเป็นคนแบกนะเราเป็นคนฟาร์ม โอเค 6,500โอ้อันนี้ 10,000โคตรแพง ผมวางอีกอันหนึ่งดีกว่าครับ เหมือนจะมันจะวางได้กี่ตัวปะเนี่ย เฮ้ย วางได้ไม่จำกัดเหรอวางได้กี่ตัวปะ ไม่ได้ขึ้นบอกนะครับเนี่ย โอเคไม่เป็นไร อัพฟาร์มมาแล้วนะครับผมตอนนี้ นี่ 4,000 อัพถึงขั้นนี้ก็พอ ถือว่ายิงแรงอยู่นะ ยิงแรงใช้ได้นะครับ แต่ว่ามันก็ยิงช้ากว่า minigun นะผมว่านะ อ่ะครับฟาร์มครับ damage มันอยู่ที่13นะครับ แล้วก็ความเร็วในการยิงนี่ 0.3 หมายถึงว่า ยิง1 นาทีเนี่ยยิงได้3นัดไอ้1วิยิงที่3นัดก็ประมาณ39ก็ถือไม่แรงนะเอาจริง <laughs> ถือก็ไม่ได้แรงมากนะครับ ดูดิ แต่ก็แค่เอามาลองเฉยๆนะ ใครที่ชอบก็ไปเล่นดูได้นะครับนะผมวาง ตัวหนึ่ง โอเคเอาแค่ขั้นนี้พอครับ ต้นเกมขั้นต้นเกม ปัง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 เฮ้ยมายิงตัวนี้ได้ด้วยเหรอ โอเค ใช้ได้อยู่นะ แต่ minigun เขาเยอะแล้วก็ ไอตัวเครื่องบินเขาครับอย่างชอบเลยนะ ตัวเครื่องบินเวล3อ่ะได้มาอีก12,000ซื้ออีกครับ โอ้ เขามีนี่ด้วย Ranger โอเคสบายแล้วอย่างนี้ชนะแบบ easy นะครับ เจอคนเก่ง ถึงว่าทำไมเขาไม่วางตัวต้นเกม อัพไปเลย แค่เต็มแล้วนะฟาร์มผม โอเค มาฟาร์มให้เต็มไปเลยแล้วกัน wave หน้าผมจะได้ชิวๆนะ ชิวๆ10 wave โอเค ใช้ได้อยู่ โอ้ผมอัพ อีกเลเวลหนึ่งก็จะทำให้มันยิงเร็วขึ้น ใช้เงิน10,000นะครับ อ่ะลองดู อัพมาละอีกเวลหนึ่ง วางได้อีกไหม commander 2ตัว โอ้ยิงอย่างเร็วอ่ะ ยิงอย่างเร็วเลยนะครับ เข้าไปฟังเสียงเนี่ยปอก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  ตอนนี้มันโดน boost อยู่เนี่ย ตอนไม่ boost นี่มันก็ยิงเร็วเห็นปะ โอ้เหมือนเขารู้นะ เอาไปครับ10,000ยิงอย่างเร็ว โอเคอันนี้ก็อัพไป10,000เรียบร้อยเลเวลหน้าเนี่ยโอ้โห damage 25นะเลเวลหน้า ต้องใช้เงิน 16,000นะครับ ถือว่าใช้ได้อยู่ โอ้ดูดิยิงอย่างเร็วเลยนะ อันนี้อัพยัง10,000อัพแล้วนะ อันนี้ก็อัพแล้วครับ รออัพอันเนี้ย ถ้า damage 25ผมว่าก็แรงอยู่นะ โอ้แต่เครื่องบินผมว่ามันไกลมากเลยนะครับ <laughs> อย่างชอบ 16,000ไปดิโอ้โห terrain level 5นะครับ ยิงดอกละ25นะ แล้วก็ยิงเร็ว ยิงรัวยิงแรง โอเค แต่ผมว่า minigun ดีกว่า <laughs> minigun กับ Ranger น่าจะดีกว่านะครับ เหมือนว่าไอ้พวกนี้มันจะไม่ค่อยหลุดมากกว่านะ แค่มาลองดูเล่นๆเฉยๆเพื่อน อ่ะ33แล้ว นี่มันกดไม่ได้นะครับต้องเดินมันบั๊กนะช่วงนี้นะ โอเค มันก็ยิงแรงนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ โหดขนาดนั้น แล้วก็ราคาอัพค่อนข้างแพงนะครับผมว่าไม่น่าคุ้มนะ minigun น่าจะคุ้มกว่านะครับ อ่ะอัพไป แต่ผมก็ว่าน่าจะกันได้อยู่นะ อ่ะ อุ้ยวางไม่ได้แล้ว terrain วางได้5ตัวนะ โอเค terrain นี่วางได้5ตัวนะครับ โอ้เดี๋ยวผมชอบเฮลิคอปเตอร์มากเลยอะ ดูเลย มีคนขับอยู่ข้างในด้วยนะครับ โคตรเท่ อะ รออัปเกรด 16,000อัพมาแล้วครับ Turret wave 36แล้ว โอ้มันก็ยิงใช้ได้อยู่นะ ถือว่ารัวครับเอ้ยหรือว่าเพราะว่าเครื่องบินเขาอะ เครื่องบินเขามันแรงไง โอเค อัพมาครับเต็มละ turret เต็มนะครับ ยิงรัวใน damage ที่รุนแรง ต่อไปเป็นที่เหลือก็เป็น minigun แล้วกันนะเอามาลง เล่นๆตามขอบ minigun ตามขอบไปครับ 7,200 เนี่ย damage 4เองนะ แต่นั้นมัน damage 25แล้วก็ยิงรัวเหมือนกันนะ โหดูดิ ถือว่าใช้ได้นะครับ turret นะ เอา minigun มาลง ตรงนี้สักหน่อย อึ๊บอึ๊บโอเค เฮ้ยแต่เครื่องบินนะผมชอบมากเลยนะเฮลิคอปเตอร์ มันบินไกลมากเลยนะครับ ใช้ได้ใช้ได้38แล้ว ดุอยู่นะพอลง minigun แล้ว เดี๋ยวผมขอดูระยะ เฮ้ย มันลงอีกแล้ว โอ้ my god เครื่องบินเท่ว่ะผมอยากได้ทำไง มารีวิว turret <laughs> อยากได้เครื่องบินเลย โอเค อ่ะงั้นผมวาง minigun ให้มันทั่วๆแล้วกันนะ ให้เขาอัพเครื่องบินไป wave 39แล้วนะครับนี่ ใกล้ wave สุดท้ายแล้ว อุ้ยแต่เครื่องบินมันเท่จริงอ่ะเพื่อน เฮลิคอปเตอร์นะครับ เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ โอ้โห เต็มเลยว่ะ บอกเขาหน่อย ขายพวกนี้ทิ้ง ขายพวกนี้ทิ้ง โอเค เอา มาลง minigun ให้หมด ยังไงก็ผ่านนะครับ เพราะว่าเขาโหดนะ นี่ดูดิครึ่งหลอดแล้วอะ แป๊บเดียวยังเจอเครื่องบินไล่ยิง โอ้โห turret เราก็แรงอยู่นะครับ นะ turret อันนี้นะ ว้า ดูดิ อย่างเท่ โอ้โห ชอบเครื่องบิน โอ้โห เครื่องบินโคตรเยอะ โอเค เรียบร้อยไปนะครับ โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ สำหรับการรีวิวเครื่องบิน <laughs> ทุยไม่ใช่ การรีวิว turret วันนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะ แต่ว่าราคาการวางป้อมแล้วก็การอัปเกรดก็ค่อนข้างแพงนิดนึงนะครับ อาจจะถ้าเกิดว่าไม่ได้เอาฟาร์มมาเนี่ยอาจจะไม่ไหวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าจะเอา turret มาก็ต้องมีฟาร์มด้วยนะครับไอ้ป้อมปืนนี้มันก็ ถือว่าเป็นของฟรีที่ใช้ได้เลยนะครับในเลเวล 50 นะฮะ โอเคนะครับ ก็เพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะครับ บ๊ายบายจ้า เจอกันจุ๊บๆ